กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุนสามร้อยสิบบาทของเรากับเกม พี่วัวทองนะ Fortune Ox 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 ของเรานะมาไปที่ bet ห้าบาทกันเลยดีกว่านะ วัยรุ่นทุนน้อยอย่างเรานะวันนี้วัวเราจะกระโดดให้เรา ก็จะกระโดดด้วย ดูทรงไม่น่าจะกระโดดนะโอ้โหดู ประทัดแล้วก็เกลือเกลือเกลือแล้วก็โอ้โหเออประทัด ก็ยังไม่น่าดีใจเท่าไหร่โอ้ยเฮียกูจะดีใจทำไมวะกับการได้ประทัด โอ้โห อู้ดูทองอุ้ยทองมาบ่อยวะอุ้ยวายอือหือดู ซองแดงวัยรุ่นซองแดงดูทองทองมาทองมาทีละหนึ่งทีละสองทีละอุ้ยดู มันอยู่ผิดที่วะมันอยู่ทำไมวะตรงกลาง พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย โอ้โหมา โอ้โหลอยหล่อลงมาเรื่อยๆโอ้โหใจเย็น โอ้โหพี่วัวทองไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแวบเดียวนี่โอ้โห ไม่กระโดดนะวัยรุ่นขาหัก เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขาหักวะไอ้เหี้ยไม่กระโดดเลยวะ เออมีมาลงมาหลอกให้กูดีใจบ้างก็ดีไอ้ห่าเอ้ยจะคงยังเงียบอะไรขนาดนั้น อือหือมา ไปอู้ทองอู้ทองโคตรสวยเลย สักหน่อยปลายเอ้ยอือหือ สักหน่อยปลายสักหน่อยเป็นไรสองร้อยห้าสิบเอ้ย โอ้ โอ้เหลืออยู่ไม่ถึงร้อยเมื่อกี้ไอ้ห่าเอ้ยสักหน่อยเป็นไรมาดิมาเออ โอ้โหเกินเกินไป เกินไปพ่อหนุ่มมันก็เกินไป เฮ้ยทองสวยจัดเลยวะ น่าจะมาสักสามแถวนะมามาให้เต็มหน้าเลยไม่ต้องมาหรอกสามแถวนะ เออ ถ้าจะมานะ สำคัญแต่มันไม่มาไงไอ้เหี้ยเออไม่เคยได้เลยกับทองเนี่ยไอ้ห่ามเอ้ย มาแบบเต็มหน้านะเอออย่างมากก็ได้แค่สองแถวนั่นแหละ สองแถวสามแถวอู้ทองแดงก็สวย อู้น่าจะได้ทองด้วยเมื่อกี้เสียดาย ไปไปเอ้ย อันแน่อันแน่มีสับขาลอกว่ะมีสับขาลอกว่ะ มันซ้อมโดดว่ะมันซ้อมโดดว่ะ อืมมา อืม แม่สับขาลอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันแน่ สองรอบว่ะสองรอบว่ะสับขาลอกกูเฉยเลยว่ะโอ้โหไอ้วัวขาหักไอ้ห่าเอ้ยโอ้โห มันอย่านะอย่านะอู้ทอง โอ้โหพอไม่มีทองแล้วก็ เสือกแตกประทัดแต่ตอนไม่มีทองก็เสือกไม่แตกเนี่ยดูดูดูทองมาแต่ไม่ได้แดกเคี้ยอะไรเลย ไอ้ห่าเอ้ยมา ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ยอดชายพอหนุ่ม นั่นแน่ โอ้โหกระโดดเฉยเลยว่ะโอ้โห มา มาอะไรก็ได้มา มาอะไรก็ได้มาที่คูณสิบนะวงเล็บ แหมไม่บอกอะไรก็ได้เนี่ยให้กูอันเดียวประทัดไม่เอานะไอ้ห่า โอ้โห ส้มก็ได้ส้มก็ได้ส้มมันก็ได้แต่คูณสิบนะส้มก็ได้ดูไม่มีส้มเลย ไอ้ตรงกลางไม่มีไม่มีส้มเออไอ้เหี้ยไม่มีส้มเลยตรงกลางมา ส้มส้มอืมเฮ้ยเดี๋ยวกูนึกว่าจะมาสองอันไอ้ห่า เฮ้ย โอ้โห ดูกูว่าแล้วทำไมมาแปลกๆแต่ได้เฉยก็ก็เอาอยู่ อือหือ สองร้อยห้าสิบไป ไอ้ทองอือหือ พี่ทองของเราดูดูทองโอ้โหส้ม ทองแล้วก็ส้มแล้วก็ทองแล้วก็ส้มส้มแม่ สักหน่อยไปเลย ทองน่ะสักหน่อยไปเลย กระโดดแล้วเอาทองมาให้กู กระโดดแล้วก็เอาทองมาให้กูโอ้โหคูณสิบ อืมแต่เป็นส้มว่ะน่าจะเป็นทองอู้เสียดายได้อยู่ได้อยู่ อืม สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบโอ้โหวัยรุ่นสองร้อยห้าสิบว่ะ ไปไปที่เบ็ดสิบบาทดีกว่าอืมมาบ่อยอย่างนี้มาบ่อยอย่างนี้มันมาอย่างนี้ อู้วายโคตรสวย แต่ไม่มีคู่เลยเมื่อกี้วายเยอะชิบหายเลยอู้ทอง ทำไมไม่มีคู่วะน่าจะมีคู่ให้เราสักหน่อยนะเมื่อกี้นะ เสียดายอ่ะเอ้ยอู้ถุงทอง ได้ถุงทองก็ดีนะ ไปไปอย่าหมุนนานอย่าหมุนนานวัยรุ่นอย่าหมุนนานโอ้โห หมุนนานเกินหนึ่งหมุนนานตั้งหมุนนานตั้งเหงาวายสวยจัดมา เฮ้ยถ้าวายเรียงกันสามตัวมันจะได้อะไรวะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเหมือนกันไม่เคยเจอเหมือนกันโอ้ย มาสองร้อยก็ยังดี อยากได้ทองอ่ะอยากได้ทอง โอ้โห วู้ดูขาดแค่ตัวเดียวเองประทัด มาครบนะเมื่อกี้นะคูณสิบอีกรอบ อืม แต่ก็ดูปั่นไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าเหมือนจะปั่นขึ้นว่ะ หรือเปล่า หรือเราไปหมกมุ่นกับมาจองเกินแล้วพี่วัวเราน้อยใจวะเหี้ยปั่นแต่ก็เหมือนจะปั่นขึ้นแต่ก็ก็ได้อยู่แต่ก็ เกลือบ้างดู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 เกลือเกลือโอ้โหดูจะเกลืออะไรขนาดนั้นล่ะโอ้โหขนาดมีวายยังไม่แตกอ่ะเออ ให้มันแตกบ้างเถอะพระเจ้าชายโอ้โหดู อืมมาเออเออเออโอ้โหต้องให้ได้ด่าต้องให้ได้ด่าวัยรุ่นขาหัก เกินไป เกินไปพ่อหนุ่มเกินไปเกินไปแล้วพ่อหนุ่มเกินไปแล้วพ่อหนุ่มจะเงียบอะไรขนาดนั้น จะเงียบอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย พ่อหนุ่ม โอ้โหเฮ้ยโอ้โหห้าร้อยแล้ววะเอ๊ะถ้าลดลงกลับไปเหลืออยู่ทุนกูก็น่าจะพอไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ววะ เปลี่ยนเกมดีกว่าไม่ไหว หรือพี่วัวมันไม่เข้าหรอกกับเราโอ้วันนี้มัน โอ้กระโดดเฉยว่ะโอ้โหโอ้โหนึกว่าจะมาหลอกกูไอ้ห่าเอ้ยมา มา กำลังจะบ่นเลยว่าถ้าลงกลับไปเหลืออยู่เท่าทุนกูก็น่าจะหยุดแล้วก็เปลี่ยนเกมถุงทอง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 โอ้โหมาเฉยแล้วโอ้โห โอ้โหมาเฉย โอ้โหคูณสิบว่ะ โอ้เรียบร้อยอือ โอ้โห เท่าไหร่สองพัน มาเฉยมาเฉยโอ้โห บ่นไม่ได้ให้บ่นไม่ได้โอ้โห คูณสิบเฉยเลยว่ะถุงทองโอ้โหไม่เคยได้นะถุงทองเนี่ย อือหืออย่างมากก็ เจ็ดแปดตัว โอ้โหมาสิบตัวเฉยแล้วโอ้โห ได้อยู่ยังมาอยู่นึกว่าวัยรุ่นจะขาหักซะแล้ว โอ้โห หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะโอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วมาเฉยเลยว่ะ โอ้โห